สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องคิม Smile เช่นเคย คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ครั้งที่แล้วเราปูกระเบื้องตรงกลางห้องโถง คลิปนี้เรามาปูตัดขอบกันต่อเลยค่ะ ขั้นตอนก็เหมือนเดิมค่ะ ขึงเอ็นขอบนอกที่จะปูโดยการยึดแนวเดิมของกระเบื้องที่ปูไว้แล้วค่ะ กระเบื้องที่เราใช้ตัดขอบเป็นกระเบื้องขนาด หกสิบคูณหกสิบ เท่ากับกระเบื้องด้านใน กระเบื้องลายแก้วปาเก้น้ำตาล ราคากล่องละ สองร้อยเจ็ดสิบ บาท ใช้ปูตัดขอบทั้งหมด สิบเอ็ด กล่องค่ะ ด้านในที่ปูเสร็จแล้วลายตารางสี่เหลี่ยมใช้ทั้งหมด สี่ กล่องค่ะ ราคากล่องละ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท รวมทั้งหมดแล้วห้องโถงขนาด ยี่สิบ ตารางเมตร ใช้กระเบื้องขนาด หกสิบคูณหกสิบ ทั้งหมด สิบห้า กล่องค่ะ เฉพาะกระเบื้อง อ่า คิดเป็นเงินนะคะ ที่ห้องโถงนะคะ ก็ สามพันเก้าร้อยสิบสอง บาทค่ะ ปูนนกเขียวอีก ห้า ถุง ถุงละ หนึ่งร้อยสิบ บาทค่ะ คิ้วอลูมิเนียมเราใช้ทั้งหมด ห้า เส้น ราคาเส้นละ สองร้อยสิบสี่ บาท อ่า เป็นเงิน หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทค่ะ สำหรับขั้นตอนการปูนะคะ ในคลิปนี้เราก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูหมดนะคะ เพราะว่า อ่า ช่างภาพนะคะ ก็เป็นคนผสมปูนด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยปูด้วยนะคะ ก็จะถ่ายมาให้เห็นตอนที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเหลือด้านขอบไว้ที่ต้องตัดกระเบื้อง เสริมปูเสริมอีกทีหลังนะคะ ตอนนี้เราจะยังไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่ากระเบื้องเราหมดเราต้องไปซื้อเพิ่มค่ะ ค่ะ ทีนี้ด้านในนะคะของเราก็ปูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแค่เพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งค่ะ ทีนี้เราก็จะมารวมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่า อ่า การปูกระเบื้องในห้องโถงและห้องนอนของเรานะคะ เราใช้งบทั้งหมดหมดไปเท่าไหร่หมดไปกี่บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณให้ดูค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นด้านในนะคะ ห้องนอนเราจะมีสองห้องค่ะ ห้องนอนสองห้องมีขนาดห้องละเจ็ดตารางเมตร ห้องแรกนะคะ เราจะใช้กระเบื้องขนาด สามสิบคูณสามสิบ นะคะ ที่เราใช้ปูนะคะ ใช้ทั้งหมด เจ็ด กล่อง ราคากล่องละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทค่ะ ห้องที่สองนะคะ ก็เหมือนเหมือนกันนะคะ ก็เป็นกระเบื้องขนาด สามสิบคูณสามสิบ เหมือนกันค่ะ เฉพาะห้องนอนสองห้องนะคะ เราก็ใช้ปูนทั้งหมด ห้า ถุงค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของทรายนะคะ ที่เราใช้ทั้งหมดเลยก็จะเป็นทรายทั้งหมดทั้งห้องโถงแล้วก็ห้องนอนสองห้องก็คิวครึ่งนะคะ รวมทั้งหมดแล้วนะคะ สรุปภายในบ้านห้องโถงห้องนอน เราใช้เงินทั้งหมด หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ในการปูกระเบื้องพื้นห้องโถงแล้วก็ห้องนอนค่ะ อ่าก็ขอขอบคุณ อ่า ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามแล้วก็กดเป็นกำลังใจให้คิม Smile มาโดยตลอดนะคะ เดี๋ยวในคลิปหน้านะคะ เราจะมาปูกระเบื้อง อ่า หน้าบ้านกันค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย